ที่ไหนคะ
ไอ้โคราชครับ
โคราชแต่ตั๋วเป็นยังไงคะ
นครราชสีมาครับ
ทีนี้ไม่ได้ดูตั๋วเนาะ
ไม่ได้ดูตั๋ว
เพราะว่ารีบไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็เลยว่าซื้อตั๋วไปผิดที่
ครับ
แล้วทีนี้กลัวไปเข้าเวรไม่ทัน
ครับ
เป็นคนจังหวัดไหนดิ
หนองบัวแดง
หนองบัวแดงแล้วไม่เคยไปที่โคราชเหรอ
ไปครับ แต่ผมบอก
บอกเขาว่าไงคะนี่เดี๋ยวถ่ายไว้เป็นเผื่อมันผิดพลาดเนาะถ่ายไว้เลย
บอกว่าไอ้ไปลงโคราช
ลงโคราช
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาไม่ขายตั๋วโคราชให้เขาขายนครราชสีมาเหรอ
ครับ
ทำไงทีนี้
อยู่ค่ายใด
กลับไป
ตัวอยู่ค่ายใด
เออ
บชรบ่
ไอ้
อยู่สุรารี
ไอ้สุรานารีครับ
อ๋อไปลงโคราชแหละไปลงบขสเลย
เห็นบ่
เออ
วันที่เดียวกัน
ที่เดียวกันนั่นแหละ
เอาเนาะ
ไม่ต้องตกใจนะ
โคราชกับนครราชสีมามัน
มันไม่
เดียวกันนะ
ไอ้
เอามาลงโซเชียลได้ไหมเนี่ย
เออเขาเอา
เอามาลงโซเชียลได้ไหม โอ้ยตายเลย
จำ